นมัสการครับผมหลวงตาปริศนาครับ
เออเจริญพรมีคนมีสุข
เอาหลวงตาเมื่อเช้านี้ ผมผ่านหน้าวัดเห็นไทบ้านเขาเจ้าเฮ็ดหยังตึม
โอ้เขาเจ้าพวกผู้ใหญ่บ้านจิตอิสจิตอาสาเขาเจ้าต้นไม้มาปลูกด้วย เขาเจ้าต้นไม้ของทางหลวงของหยังล่ะ เขาเจ้าไปประชุมมาเขาเจ้ามีต้นไม้มาปลูก
ๆปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้จิตอาสาเขาเจ้ามา ปลูกต้นไม้นำวัดนำว่า
ครับ
เขาได้เขาเจ้าได้ต้นไม้ของ อิหยังรอสิบบ่มาปลูก
ในงานราชการให้มา
แม่นแม่นแม่นถูกต้อง
อืมทำพ่อคนหลาย
ว่าซั่นล่ะ อืม
แต่ว่าทำพ่อว่าอาจารย์ใคร บอกแม่อยู่บ้านว่าหาต้นเล็บมือนางให้ในเด้อซั่น
เนี่ยแม่นว่าต้นดอกไม้ละดอกไม้ยาวๆน่ะใบยาวๆเขาเจ้าเอิ้นนั่นจำปาสักบ่ชื่อมัน
ต้นเล็บมือนาง
ต้นเล็บมือย่างแต่ชื่อชื่อภาษาไทยก็เอิ้นจำปาสักนั่นน่ะ
เล็บมือนาง เอาแม่นบ่ครับ
เออยิน แม่ของอันคนมีโชคก็เว้า
บ่
เออเขาเอิ้นต้นจำปาสักตัว
ดอก ต้นจำปาสัก
เออชื่อมันชื่อไทยดิ มันแม่นบ่ว่าน่ะ
ดอกเล็บต้นเล็บมือนาง
เออ เออ
จำปาสักมันแม่นอันเดียวกันอยู่บ่
จำปาสักอืมจักเพิ่นบ่รู้เพิ่นก็ว่าซั่นเด้มื้อเช้า ได้ยินเพิ่นเว้าซั่นเนาะ
ครับ
ก็
จ้า
อืม
จ้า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 
<laughs> อ๋อสมพ่อแม่ผมนี่ผมเอามานี่หาได้ต้นนึงนี่เอามาไว้ให้อยู่ข้างล่างนี่ครับ
อืม อืม อืมอืม
ว่างปลูกนี่ได้อหัวหน้า
บ่ปลูกกันละ
นี่ปลูกซื้อหนาเฮาก็ปลูกนี่เลย
ครับ
อืม
แต่ว่าเห็นว่าเพิ่นอยากได้สองต้นว่าซั่นแต่ว่าหาได้ต้นเดียวครับมีเท่านั้น
โอ้อ่าดีได้
ครับ กะ
ได้เท่าใดก็เอาส่ำนั้นล่ะอืม
อัน
ค่อยๆมา
หลวงหลวงตาสิเป็นคนปลูกบ่ครับบัดนี้
ก็สิเท่านั้นตัวก็สิปลูกเป็นคนปลูกล่ะอืม
แต่ว่าต้นไม้อยู่หน้าผมมีหลายอยู่ที่เอามาไว้บ่ทันได้ปลูกไหม
ต้นหยัง
มีต้นบักมี่
เออ
ต้นขนุน
โอ้ขนุนขนุนกับบักมี่อันเดียวกันตัวแม่นบ่
กับมี
โอ้
<laughs> ต้นนี้
ยออกไปความมีโชคก็ได้
อ่า สละอินโด
ฮะ
สละอินโด
สละอินโดเออมามาโลดเอามาโลด
ครับ สละอินโดก็มี
มันเข้ากับดินเฮาบ่เท่านั้นน่ะ
ครับ แล้วก็ต้นนี้ยังล่ะ ต้นต้นทุเรียนก็มีที่แต่ว่าห้อมสิตายแล้วต้นทุเรียน
ว้ายทุเรียนอย่ามาอย่าเอามาใกล้ข้อยเด้อ
<laughs> ครับแล้วก็ไอ้
ปลูก ข้านรักษาดูเลยอ่ะ อืม
ส้มโอส้มโอมีต้นหนึ่งครับ
เออสมโอก็มาโลดสมโอ
ครับ
อืมคืออยู่สมโอ
เอาเดี๋ยวจังไหนเกิดเดี๋ยวผมออกไปหน้าเดี๋ยวผมเอาของมาให้ครับ
อืมอืมอืม
เอามานี่ หลวงตาครับหลายมือแล้วที่ครับตั้งแต่ลงแนวทางฝากตอน เอฟ ซี ไป
อืมนี่ฝันเขามาตืมตืมหนึ่ง
มีความเคลื่อนไหวยังบ่ครับ มีฝัน
นี่อยู่ฝันเขามาฝันตืมหนึ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนเนี่ย
มีฝันของมาตืมหนึ่ง
ฝันว่าเห็นคนยิงกันตาย เห็นคือ ที่ยังยืนเบิ่งเขายิงเขายิงต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ล่ะเอ้า ผู้ผู้ชายตายสองคนยิงผู้ชายตายสองคน นั่น
คนยิงกัน
เออ
ตาย
อืมเขายิงเขาฆ่ากันนะเขาเขาปืนยิงกันตัว ตายสองคนผู้ชาย
ครับ
มีไปเรื่อยตัว
เมฟเอ็ดเลดเลย
อืมเพราะว่าตายคักตายเนี่ยแต่ยิงคักเขียว
อ๋อ
เพราะนั่นล่ะ มันก็ เห็นจะจะเลย ลมทวนลมทวนเลย
ครับ อืม
โอ้มันยิ่งคักแล้วมาฝันตรงกันกับอันที่หลวงตาฝันมา
ครับ
ฝันโอ้มันตรงกันต้นว่าฝันซ้ำอีกว่า
เอา ตรงกันนี่บอกครับ
มันก็มันมันฝันเห็นคนยิ่งกันนะ
อ๋อ
มันสั่นความหมายความหมายของมันนะ
อ่าอ่ะเนี่ยจะเป็น
อืม
ก้อนหน้านั้นคือหลวงตาฝันสองฝันเนาะ
อืม
อันนึงนี่ฝันเห็นตัวเลขสามเลขหกแล้วก็เลขแปด
อืม อืม
นะอีกอันนึงคือฝันว่ามีผู้ชายเอาปืนจุดสามแปดมาจี้สวงเอามาจี้
อืม
มาจี้
แม่นเมื่อกี้ไม่มาล็อกแอวเลยล็อกมือหนึ่งล็อกแอวมือหนึ่งปืนต่ำหมดเนาะ
ครับ ครับมือหนึ่งล็อกแอลมือหนึ่งจี้
ยิงยิงอะไรเลย
ก็เลยตีเป็นห้าสามแปดแต่ว่าเขาจี้ซื้อๆเขาบ่ได้ยิง
แม่น เพราะว่ากำลังยิงเลยว่าได้ยิง
ครับ
ก็เห็นก่อนนะ
บัดนี้ ล่าสุดเมื่อคืนนี้ที่ฝันคือ คนยิงกันตายสองคนอ่าคนถึกยิงนั่น
อืมเขาเขาหันหลังให้ดิผู้ยิง เขาเขาคือยังว่าเขายิงให้เบิ่งสินะคล้ายๆว่าเจตนาให้เบิ่งนี่ผู้ชาย
ผู้ ผู้ยิงเป็นผู้ยิงคือผู้ชาย ผู้ชายยิงผู้ชายตาย
เออ
ผู้ตายนั่นสอง
เออ
เนี่ยมันก็สิตรงกันกับฝันแรกที่ไอ้ฝันที่เขาเอาปืนมาจี้สัน
ก็จัง ก็จังว่านั่นแหละมันก็สิมันสิเข้าแล้วบ่เลขของนี่
บ่ว่าครับหลวงตาคือว่ามันมันตรงกันนี่คือปืนจุดสามแปดคือกันบ่คือจังได
เออ เออมันสิคือ ก็อันเดียวกันล่ะปืนอันเดียวกันปืนลูกโม่
โอ้ ครับปืนลูกโม่จุดสามแปดคือกัน
อืม เก่า อันอันเก่าอันปืนนี่กันล่ะก็ในความฝันนั่นสี่สองอ่ะ
ครับ
นี่ฝันเท่านี้ล่ะก็
ครับ
มันก็เลยหายมันก็เลยเลี้ยวไปเลย
ครับอ่ะแบบนี้หลวงตาตีเป็นจังไดครับบัดนี้
บัดนี้จีจีเป็นเลขสองตัวให้ คือเป็นห้าศูนย์
ห้าศูนย์
อืม
คือสิมานำแต่ห้าศูนย์บาทนี่ครับ
ห้าศูนย์กับสองศูนย์เท่านี้
ห้าศูนย์กับสองศูนย์เป็นเลขสองตัว
เออ แม่น
สองตัวล่างบ่ครับ
เออ ให้สองตัวล่าง
อืม
จะเน้นที่เน้นห้าศูนย์ตัวเดียวตัวกันนี่ตัวสองศูนย์
แสดงว่าฝันก้อนหน้านั้นคิดว่าจะเป็นบนส่วนฝันล่าสุดนี่คิดว่าจะเป็นล่าง
อืมเพราะว่ามันคนตายนอนลงพื้นดินเด้
ครับ
มันคนตายเด้ตรงศูนย์ห้าเออตรงศูนย์ห้าเอาศูนย์ห้ารถ
เมฟเอเลเลย ครับ
ห้าศูนย์ให้เขาเจ้าไปกลับเอา อืมศูนย์ห้าศูนย์สองคนนี้
ครับ
เออง่าย
ติเป็นล่างเนาะครับเนาะ
อืม อันนี้เป็นล่างหรอกเพราะว่าคนตายตายได้เมียติดกับขี้ดินเนาะตรงอยู่ล่างก็คนตายแล้ว
ศูนย์ห้า
อืม
กับศูนย์สองบ่ครับ
แม่นเท่านี้ล่ะ ตัวมากคือศูนย์ห้านั่น ตัวอันหลวงตามาก นั่นล่ะ ตัวนี้คือเป็นตัวร่อง ศูนย์สอง
แต่ว่าในส่วนของสามตัวก็ เน้นไว้ให้แล้วล่ะสองหาง
อืม
นะครับเนาะ
แม่น
เน้นสองหางส่วนเลขสองตัวเน้นหางเดียวเลย
อืม
นะครับต่อจับตัวร่องไว้ให้สอง ตัวเน้นแปดสามแต่ว่าให้ร่องหกแปดกับห้าแปด
อืม แม่น
ส่วนล่างนี่ ตีจากความฝันได้ศูนย์ห้ากับศูนย์สอง
แม่น
ศูนย์ห้ากับศูนย์สอง
อืม
อ่า เน้นไว้ที่ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าตัวเดียว นั่นตัวตัวศูนย์สองเป็นตัวรองตัวตัวรองตัวกัน
ครับ ครับ
นั่น เด็กมันเห็นเนี่ย
เอาจังไดกะ เลขฝันตัวไหนออกตัวนั้นนี่จังไดกะขอให้มางวดที่สามติดต่อกัน
เบิ่ง อืม ขอขอให้มากก็พอให้อืมขอให้ได้ขอให้เข้า
ครับเพราะว่า งวดแรกนั้น
อืม
ได้สามหาศูนย์ออกหาสามศูนย์
อืม อืม
งวดที่ผ่านมาแปดเก้าหนึ่งหนึ่งออกหนึ่งหนึ่ง
อืมแม่น
นะครับงวดนี้ฝันเห็นเลขสามเลขหกเลขแปดแต่ว่า
ฉันนี่ขนมอืม
อ่าแต่ว่าขนมที่มันเป็นตัวเลข
อืม
นะครับขนมเป็นตัวเลข ลองเบิ่งว่า
อืม
สามงวดติดจะเป็นไปได้บ่
<laughs> ขอให้เขามาก็ฝันน่ะเห็นเห็นเป็นที่เก่าน่ะคำเป็นที่เก่าเป็นยังบุญของ
ครับผม เอา แต่
เอฟ ซี
ครับ
ทุกคน
แต่ว่าพูดถึงกะ มื้อนี้เพิ่งจะวันที่สิบ สิบสองเนาะ
อืม
สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหกเอ้าเหลือสี่มือเจ้ามือเข้ามาค่ะรถตัวนี้
แม่นแม่นบ่โดนเลย
โอ้
ยังน้อยกับวันพระวันพระกับวันที่สิบหก
อีก หวยออกวันพระด้วยวันงวดนี้
แม่น
เอาโอเคครับผมจังไดก็ให้เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี เพิ่นไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับหลวงตาเนาะ
อืม อืมอื
ครับผม
มเดี๋ยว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 
มีหยังเพิ่มอีกบ่ครับหลวงตา
อันตะงิดตะงิดเนี่ยคิดเรียกคิดมักหลวงตาในใจคือ
เลขชอบ
เรียกชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัว
อืม
ครับ
สองแปด แปดสอง ตัวเดียวคือ
ชอบส่วนตัวสองแปด
เดี๋ยวอืม อืมบ่เขียนก็ได้บ่เขียนก็ได้นะ
เขียนเขียนลง บ่เขียนก็ได้บ่ครับ
อืมสิเขียนก็ได้เว้าซื่อเออเว้าสู่สู่ฟังซื่อ
อ๋อ
แล้วแต่อันคนมีโชคสิเขียนบ่เขียนก็ช่างแต่ว่าเว้าสู่ฟังซื่อ
บ่ครับ
อืมมันเป็น
เอาเขียนไว้โลดสนาวชอบส่วนตัว
แต่ อืม ส่วนตัวเป็นส่วนตัวซื่อนะ คือคืออันอันทะแม่งทะแม่งเลยคือ เปรี้ยวๆใจมันคือมักคือกันตัวนี้โอ้
มันคือน้ำอำลำอำลำจังซี่บ่ครับ
เรียกตัวนี้ เออมันติดคิดอำลำมันนะเอ๊ะมันสิมันสิออกตัวนี้แล้วเนาะอย่ามันออกตัวนี้มาทับคน
คล้ายๆครับเอ่อ
เออทำไงอย่าบ่คิด
อาการคิดถึงคะนึงหาไปจังซั่นบ่ครับหลวง
เอ อ คำนุคำนึงหาอยู่นั่นน่ะ
เอาโอเคครับผม
โอ้ยก็บ่เขียนปากกาแดงแล้วเนาะมันสองแปดเอาอยู่เขียนน่ะบ่เป็นหยังดอกอืม
บ่ล่ะครับเขียนประกาศน้ำเงินนี่
อืมอืม แล้วเก่าเขียนปากกาแดงตัวเลขส่วนตัวมัก
อืม
ก็มีเท่านี้ล่ะ
ครับผม
อืม
เอาคันมีเท่านี้ก็สิรบกวนหลวงตาซ้ำนี่ตัวครับผม
เออเออเออ
ครับขอบคุณหลวงตาหลายๆครับผม
เออเออโชคดีมีไส้ทุกคน
สาธุสาธุ
เอฟ ซี